สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชาการงานอาชีพ เรื่องอาชีพเกษตรกรรมนะคะ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศแห่งเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการทำเกษตร ซึ่งในอดีตแม้ว่าคนไทยจะเข้าใจในการทำเกษตรแบบต่างๆมาอย่างยาวนาน แต่ก็ยังถือว่าใช้ประโยชน์จากพื้นที่หรือใช้ประโยชน์จากการทำเกษตรตรงจุดที่ทำไม่ได้อย่างเต็มที่ จนเมื่อทุกคนได้มารู้จักเศรษฐกิจพอเพียง และการดำรงชีวิตตามหลักแนวคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ทำให้รู้ขึ้นมาได้เลยว่า จริงๆแล้วการทำไร่สวนแบบผสม ก็ถือว่าเป็นความพอเพียงในการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เกษตรกรรมหมายถึงกระบวนการผลิตอาหาร เส้นใย เชื้อเพลิง และผลิตภัณฑ์อื่นๆ โดยวิธีการเพาะปลูกพืช มีชื่อเรียกเฉพาะว่ากสิกรรม และวิธีการเลี้ยงสัตว์ทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำอย่างเป็นระบบ ผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เรียกว่าเกษตรกร แรงงานจำนวน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของโลก อยู่ในภาคเกษตรกรรม จึงถือว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่แพร่หลายที่สุดนะคะ ประเภทของเกษตรกรรม หนึ่ง กสิกรรมหมายถึงการเพาะปลูก เช่น การทำนา การทำสวน การทำไร่ เป็นต้น สอง ปศุสัตว์ หมายถึงการประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์บนบก เช่น เลี้ยงวัว เลี้ยงหมู หรือเลี้ยงสัตว์จำพวกสัตว์ปีก เป็นต้นนะคะ สาม การประมงหมายถึงการประกอบอาชีพการเกษตรทางน้ำ เช่น การเลี้ยงสัตว์ การจับสัตว์ เป็นต้นนะคะ สี่ ด้านป่าไม้ หมายถึงการประกอบอาชีพเกี่ยวกับป่า เช่น การปลูกป่าไม้เศรษฐกิจ การทำผลผลิตจากป่ามาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ การเกษตรแบบผสมผสาน เป็นต้นนะคะ ด้านการปลูกพืช เป็นกลุ่มอาชีพที่พบได้มากสุดของเมืองไทย ทั้งนี้จะแยกย่อยออกเป็นกลุ่มต่างๆ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ความเหมาะสมของพื้นที่ในการปลูกพืชผลชนิดนั้นๆ พืชนา คือกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกนาข้าวเป็นหลัก ทั้งนี้เมื่อหมดฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว ก็สามารถเปลี่ยนเป็นการเกษตรด้านอื่นๆได้นะคะ พืชไร่นะคะ กลุ่มพืชที่ต้องอาศัยพื้นที่ในการปลูกมาก แต่พืชจะมีการเจริญเติบโตรวดเร็ว ขั้นตอนการดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก พืชบางชนิดปลูกแค่สองเดือน ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ทันที โดยพืชไร่นั้นถือเป็นอีกกลุ่มเกษตรที่สำคัญ ต่อการบริโภคของผู้คนในประเทศและการส่งออกสร้างรายได้ เช่น อ้อย ข้าวโพด มันสำปะหลัง ถั่วหลากชนิด ฝ้าย เป็นต้นนะคะ พืชสวน กลุ่มพืชชนิดนี้ไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่มาก เหมือนกับพืชไร่ แต่ต้องอาศัยการใส่ใจดูแลมากกว่า มีระยะเวลาในการให้ผลผลิตนานกว่า แต่มูลค่าก็สูงตามประเภทของสายพันธุ์นั้นๆด้วยเหมือนกันนะคะ ด้านปศุสัตว์ เป็นกลุ่มการเกษตรที่อยู่คู่กับการปลูกพืชมายาวนาน เช่น ชาวบ้านที่ทำนาก็จะเลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เพื่อใช้แรงงานหรือสร้างผลผลิตรูปแบบอื่นๆ แต่ว่าในปัจจุบันอาชีพเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์โดยตรงก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่เลี้ยงไว้ใช้ทำประโยชน์ในด้านแรงงานเพียงอย่างเดียว โดยแยกประเภทการทำเกษตรด้านปศุสัตว์ไว้ดังนี้นะคะ ด้านอาหาร เป็นกลุ่มปศุสัตว์ที่เลี้ยงสัตว์ขึ้นมาเพื่อใช้ทำเป็นอาหารโดยตรง เช่น ฟาร์มหมู ฟาร์มวัว ฟาร์มไก่ ฟาร์มปลา และฟาร์มอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งสัตว์เหล่านี้เมื่อเจริญพันธุ์เหมาะสมกับการขาย ก็จะนำไปทำเป็นเนื้อสัตว์ หรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆต่อไปนะคะ ด้านความสวยงาม การเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้มักถูกเรียกว่าการเพาะพันธุ์ คือพยายามเพาะพันธุ์สัตว์ที่มีความสวยงามให้ได้ราคามากยิ่งขึ้น เช่น บรรดานกชนิดต่างๆ สุนัข และก็แมวนะคะ และก็สัตว์อื่นๆอีก สามารถขายได้ราคาดี แม้ว่าจะมีขั้นตอนการดูแลยุ่งยาก และต้องมองหาตลาดให้ถูกต้องก็ตามนะคะ ด้านการใช้งานยังมีการทำปศุสัตว์อีกรูปแบบที่ถูกเลี้ยงเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านแรงงานต่อไป เช่น ฟาร์มม้า ฟาร์มโคนม ฟาร์มช้าง เป็นต้น โดยสัตว์เหล่านี้จะไม่เน้นเรื่องการทำนาเป็นอาหาร หรือเพาะพันธุ์ขาย แต่จะนำไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นแทน เช่น น้ำนมจากโคนม เป็นต้นนะคะ ด้านการประมง ด้วยพื้นที่ของประเทศไทยมีแหล่งน้ำให้เกษตรกรได้หารายได้เลี้ยงชีพกันมาโดยตลอด การทำประมงจึงกลายเป็นอีกอาชีพที่มีความสำคัญ และได้รับความนิยมสูงมากในกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตริมน้ำ ทั้งนี้ต้องแยกให้ออกว่าการทำประมงจะต่างกับการทำปศุสัตว์ คือประมงจะเป็นการจับสัตว์น้ำที่มีตามแหล่งธรรมชาติ หรือเน้นสัตว์น้ำเท่านั้น ขณะที่ปศุสัตว์นะคะ จะเป็นการเลี้ยงดู ซึ่งสามารถแยกประเภทการประมงได้ดังนี้นะคะ ประมงน้ำจืดเป็นอาชีพเกษตรกรที่ใช้การหาสัตว์น้ำในแหล่งน้ำจืด เช่นแม่น้ำลำคลองบึง หรือการสร้างบ่อ โดยสัตว์น้ำในกลุ่มประมงน้ำจืดก็มีหลายชนิด โดยเฉพาะปลา เช่น ปลาช่อน ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาใน ปลาไหล ปลาสลิด รวมถึงกุ้งก้ามกราม ก็จัดเป็นประมงน้ำจืดชนิดหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะ ประมงน้ำเค็มนะคะ เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ทำอาชีพในการจับสัตว์น้ำเค็ม หรือสัตว์น้ำในทะเล ทั้งนี้จะเป็นการออกไปจับนอกชายฝั่ง หรือการเลี้ยงสัตว์ทะเลบริเวณชายฝั่ง ก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน โดยสัตว์ทะเลจะมีความหลากหลายมากๆ ตั้งแต่กุ้ง หอย ปู ปลา ซึ่งถือเป็นอาหารจานโปรดของใครหลายๆคน เมื่อผ่านขั้นตอนการทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านการเกษตรแบบผสมผสาน เป็นแนวคิดใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาได้ไม่นานนัก หลักๆก็คือการรวมเอารูปแบบเกษตรต่างๆมาผสมผสานเอาไว้ในพื้นที่เดียวกัน เช่น นอกจากปลูกข้าวแล้วยังมีการเลี้ยงปลาตามร่องคันนา เพื่อช่วยสร้างรายได้ให้กับตนเองมากกว่าเดิม การทำฟาร์มไก่โดยใช้กรงตั้งอยู่บนบ่อปลาดุก เพื่อปลาจะได้กินเศษอาหารที่ไก่ทำร่วงเอาไว้เป็นต้นนะคะ กิจกรรมที่ต้องปฏิบัติในวันนี้นะคะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเลือกอาชีพเกษตรกรรมมาสองอาชีพนะคะ แล้วบันทึกข้อมูลลงในใบงานนะคะ วันนี้ก็จบเรื่องอาชีพเกษตรกรรมนะคะ พบกันชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ